CM Punk Drew McIntyre ศึกชิงสร้อยเหม็น แค่นี้เอากันถึงตายเลยอ่ะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวของศึก Raw ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ มีหลากหลายเรื่องราวเกิดขึ้นครับ ทั้งเรื่องราวระหว่าง CM Punk แล้วก็ Drew McIntyre ครับ หลังจากจบศึกใหญ่ Bash in Berlin ตอนแรก เฮ้ยทำไมเห็นว่าพังจะมาชิงแชมป์โลก เฮ้ยแต่ดรูมันยังไม่จบเว้ย ยังไงบ้างเดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้หรือว่าเรื่องราวต่างๆครับในศึก Monday Night Raw แต่ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าก่อนจะคุยกันต่อเนี่ยต้องพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะว่าแน่นอนนะตอนนี้ก็จะไม่สามารถลงคลิปได้ถี่เหมือนเดิมเนาะคงจะไม่ได้ลงทุกวันแล้วเพราะว่าผมได้งานใหม่มาแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะจากนี้นะเกี่ยวกับทั้งการทำช่องทั้งในแอปแดงแอปฟ้าที่ไหนก็แล้วแต่ตอนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามให้กำลังใจกันก็แล้วกันนะฮะแต่ต้องยืนยันว่าคลิปอาจจะมีเรียกว่ามีน้อยลงหน่อยขณะที่ถ้าอยากที่จะสนับสนุนก็เชิญได้เลยครับในกลุ่ม Supporter นะก็มีเช่นกันผมก็เขียนเรื่องราวไว้นะครับ150 บาทต่อเดือนนะใครสนใจก็ไปตามอ่านกันได้นะครับนะแล้วก็มีอีกช่องทางนึงก็เป็น Supporter เนาะใน YouTube ก็มีเช่นกัน นะใครสนใจก็ติดตามได้เช่นกันนะครับนะด้วยความที่เรียกว่าเริ่มงานใหม่แล้วก็น่าจะต้อง ใช้เวลาค่อนข้างเยอะการทำงานนะดูแล้วเพราะนั้นก็คงจะไม่ได้มาลงลึกกับเรื่องของมวยปล้ำเท่าเดิมแล้วนะแต่หรือว่าอาจจะไม่ได้แบบมาบ่อยๆเท่าเดิมแล้วคือยังคงติดตามตามปกตินะแต่ว่าเรื่องทำคลิปอะไรเงี้ย แน่นอนมันต้องใช้เวลาเนาะทั้งดูใช่ไหมดูแปลวิเคราะห์ต่างๆใช่ไหมก็คงไม่ได้ทำแล้วนั่นเป็นเหตุที่ทำไมถึงเลือกที่จะหยุดทำ Tag Talk ไปก่อนนะครับนะก็เดี๋ยวว่ากันจากนี้นะอ่ะแต่เดี๋ยวเราเข้าเรื่องราวเข้าเนื้อหาของเรากันดีกว่าแต่ก่อนจะไปกันก็เพื่อนๆหลังจากฟังไปแล้วนะคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ด้วยนะครับ เราเริ่มครับจากเรื่องราวของการชิง สร้อยเหม็นนะ CM Punk และ Drew McIntyre เอ้ยในการสู้กันเนี่ยในศึกใหญ่ Bash in Berlin ที่ผ่านมา เรียกได้ว่าดุเดือดแต่ผมก็เห็นแล้วว่าโอเคมันก็ตามสภาพพี่พังนะถามว่าดูจะดีขึ้นไหมก็ดูจะดีขึ้นแหละแต่ถ้าถามว่ามันดีแล้วหรือเปล่าก็ต้องบอกว่ายังนะ แต่ก็พยายามเอาลูกหนักมาใส่แทนอะไรประมาณนั้นนะก็อันนี้ก็แล้วแต่คนบางคนก็ชอบบางคนก็อาจจะไม่ขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆเราเคยเห็น strap match ที่มันดุเดือดกว่านี้มาแล้วแต่เป็นว่า ตามเรื่องราวนะ CM Punk ได้ทำการชิงสร้อยข้อมือกลับมาที่ตัวเองแล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็ประกาศหลังจากจบรายการเราคุยไปในคลิปก่อนด้วยว่า CM Punk ประกาศเลยว่าเป้าหมายต่อไปของเขาคือการชิงแชมป์โลก World Heavyweight ซึ่งผมก็กล้าพูดว่าถ้าหากว่าคุณได้ดู หลังจบศึกใหญ่เนาะนะครับหลังจบศึกใหญ่ที่จะมี press conference มีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการแอบ spoil เล็กๆกับเรื่องราวที่กำลังจะตามมา เพราะ CM Punk ได้ประกาศหลังฉากว่าเขากำลังรอดูว่าเอ๊ะใครจะเป็นคนชนะในแมตช์ชิงแชมป์โลก World Heavyweight ระหว่าง Gunther และแรนดี้ออร์ตันในคู่เอกของศึกใหญ่ Bash in Berlin เขาจับตาดูอยู่ และเรื่องราวนั้นถูกเล่านะครับในศึก Raw ตอนนี้ CM Punk เนี่ยออกมาพูดบอกว่าโอ้โหผมก็คิดนะว่าแฟนๆจะแคร์ผมหรือเปล่าเอ้ยแฟนๆในสนามก็เฮแล้วก็ CM Punk CM Punk นะ แต่ก็รู้สึกนะว่า ดีใจที่ยังมีชีวิตอยู่ในโคโลราโด ศึก Raw นี้จัดที่โคโลราโดนะ ส่งเสียงมาดังๆครับพี่น้องผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะกลับไปฉลองที่บ้านแต่ก่อนอื่นผมขอมาแวะฉลองก่อนที่เดนเวอร์สักหน่อย นะชูมือหน่อยใครดู Bash in Berlin แล้วบ้าง Strap Match คือหนึ่งในแมตช์ที่ยากที่สุดในชีวิตผม มันมีปัญหาส่วนตัวหนักหน่วงและเมื่อปัญหาส่วนตัวผมผ่านไปแล้วเราต้องโฟกัสในสิ่งที่สำคัญ นั่นแหละคือผมในตอนนี้ ผมคือนักธุรกิจ มองหาแต่ business ใช่ไหม ผมกลับมาที่ WWE และผมทิ้งคำหนึ่งไว้ว่า ผมกลับมาคราวนี้ผมไม่ได้มาเพื่อมีเพื่อน ผมมาเพื่อสร้างเงินเท่านั้น แล้วผมขอบคุณความรักจากแฟนๆมากมายที่ส่งมาถึงผม แต่โอเคพูดถึงศึกใหญ่ Bash in Berlin มีคนที่ต้องสู้ในแมตช์ที่ยากลำบากและเขาก็ชนะมาได้ผมพูดถึงเขานั่นแหละครับ Gunther ที่เอาชนะแรนดี้ออร์ตันมาได้สำเร็จ ยินดีด้วยตอนนี้แกคือแชมป์ไม่มีอะไรแทนได้ ฉันมีเป้าหมายที่จะเอาแชมป์เส้นนั้น ฉันส่ง Drew McIntyre เนี่ยเข้านอนไปแล้วเรียบร้อย go to sleep ไปแล้วถูกไหมและ CM Punk จะตื่นขึ้นมาพร้อมกับแชมป์โลก บ้างเหมือนกัน ตอนนี้ Gunther ขอให้แกมีความสุขขอให้ฉลองกับแชมป์อย่างเต็มที่เพราะว่าฉันจะมีความสุขเมื่อเอาแชมป์มาจากแกเช่นกัน เป้าหมายของ CM Punk ตอนนี้ ก็คือ Gunther และผมชื่อว่า CM Punk เรามาฉลองกันด้วยเพลงของผมหน่อยละกันก็คือ Cult of Personality ก็คือเปิดเพลงให้แฟนๆฉลองนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นการฉลองชัยหลังจากที่เอาชนะ Drew McIntyre และ CM Punk คิดว่าเรื่องราวของทั้งคู่นั้นจบลงแล้ว นะครับแต่แน่นอนมันไม่ได้จบลงแค่นั้น CM Punk ระหว่างฉลองไปเฮกับแฟนๆนู่นนี่นั่น เจอไอ้โม่งดำโผล่มาครับลอบเล่นงานแน่นอนว่าไอ้โม่งดำนั้นก็ไม่ใช่ใครนอกจาก Drew McIntyre นั่นเอง ดรูแม็กอินไตร์จัดการเล่นงาน CM Punk แบบเละเทะครับเละตุ้มเป๊ะอัดโอ้โหหนักมาก นะแล้วน่าจะเป็น เหมือนที่เราเคยบ่นนะตอนก่อนศึกใหญ่ Bash in Berlin เนี่ยนะครับ ไอ้คู่เนี้ยเวลาตีกันเนี่ยระหว่างปูบทไอ้ความเดือดที่มันน้อยลงกว่าที่มันควรจะเป็นก็เพราะว่า CM Punk มันได้พูดเท่ๆตลอดแล้วไม่ค่อยโดนอัด ไอ้คนโดนอัดมันคือ Drew McIntyre ถูกไหมถ้าจำกันได้พังเคยโดนอัดทีเดียวตั้งแต่ปูเรื่องมาเนี่ย โดนอัดทีเดียวแต่เป็นอัดแบบที่คนไม่เห็นด้วย เพราะอะไรเพราะว่าต้อง save ร่างกาย CM Punk เอาไว้ เพราะ CM Punk เปราะถูกไหมฮะเจ็บง่ายอะไรเงี้ยเพราะนั้นอ่ะก็เป็นมุมนั้นไปแต่ว่ามันก็ส่งผลไม่ดีเท่าไหร่กับการเล่าเรื่องเพราะว่าดรูแม่งโดนอย่างเดียวและแถมเนื้อเรื่องล่าสุดจากเส้นทางศึก Raw มาตลอดเนี่ยจนถึง Bash in Berlin Strap Match ถูกไหมต้องใช้สายหนังมาฟาดหลังกันเนี่ย นะตลอดเส้นทางก็เป็นไอ้ดรูเนี่ยโดนฟาดอยู่คนเดียวแถมถึงศึกใหญ่พังก็ชนะอีกทีนี้ดรูมันก็ดูแย่ถูกไหมฮะตามเรื่องราวนะ ประมาณนั้นก็ทำให้ความเดือดเนี่ยมันน้อยลงแต่ว่าคราวนี้เพิ่มดีกรีความเดือดเพราะตอนนี้เสมออยู่1-1เสมอกัน 1-1 ถูกไหมฮะระหว่างมี Summer Slam ดรูชนะ แล้วก็ Bash in Berlin เป็น CM Punk ชนะและคราวหน้าเหมือนที่ผมเคยคุยไว้หรือเคยรายงานข่าวไว้เมื่อหลายเดือนก่อนว่าWWE เนี่ยวางแผนว่าคู่ระหว่างดรูกับ CM Punk เนี่ยจะต้องเข้ากรงเหล็กอย่าง Hell in a Cell เพราะฉะนั้นก็ต้องเพิ่มดีกรีความเดือดสักหน่อยแมตช์ ในการต่อบทหลังจาก Bash in Berlin เสมอกัน 1-1 เสร็จปั๊บถูกไหมดรูไม่พอใจพังคิดว่าตัวเอง move on ได้แต่สรุปไม่ได้นะเพราะว่าไออีกฝั่งเขาไม่ move on ด้วยเรื่องมันเลยยังไม่จบดรูโผล่มาเล่นงานพังแบบเละเทะและผมว่าเพิ่มดีกรีความเดือดที่มันเหมาะสมกับการที่เราจะปูไปสู่บท เนื้อเรื่องของกรงเหล็กสุดโหดอย่าง Hell in a Cell ผมเคยบ่นไว้นะว่า Hell in a Cell WWE ช่วงหลังเนี่ยหลายปีแล้ว ปูบทเนี่ยบางทีเนี่ยเนื้อเรื่องมันยังไม่ถึงแบบถึงจุดอะ ถึงจุดเดือดยังไม่ถึงอะ แต่ว่าต้องเอากรงมาครอบเพราะว่ามันถึงศึกใหญ่ที่ชื่อว่า Hell in a Cell แล้วซึ่งโอเคมันอาจจะเขามองว่าอาจจะดีในแง่ branding ถูกไหม เปลี่ยนจากชื่อแมตช์เป็นชื่อศึกใหญ่อะไรงั้นน่ะนะถ้าจำกันได้ช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเขาเคยเปลี่ยนแบบนั้น แต่ว่า มันก็เป็นการลดทอนการเล่าเรื่องบนเวทีมวยปล้ำไป เพราะฉะนั้นมันเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน การที่ตอนนี้กลับมามีเนื้อเรื่องสุดเดือดและกำลังปูเข้าสู่กรงเหล็ก Hell in a Cell ผมว่าเป็นเรื่องดีแน่นอน นะครับ และความโหดของดรูในคราวนี้คือการเอาสร้อยเหม็น เอาสร้อยเหม็นขึ้นมาสร้อยเหม็นเนี่ยนะมาสวมมือให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็จัดการกระชากมันออกมา ทำลายมันทิ้งซะแต่ความโหดของพี่ดรูเนี่ยยังไม่พอ เพราะอะไรเพราะพี่ดรูเนี่ยจับเอาเศษสร้อยเนี่ยเศษสร้อยที่ว่าเนี่ยยัดเข้าไปในปากของ CM Punk จนมีอาการเหมือนกับแบบเรียกไงติดคอ <laughs> ก็ สภาพก็แย่หน่อยนะ แล้วก็แบบเรียกว่า สภาพดูค่อนข้างแย่คือถ้าให้ผมคาดการณ์เนื้อเรื่องจากนี้เนี่ย คิดว่า CM Punk เนี่ยอาจจะต้องหายไปสักพักหนึ่งก่อน คงจะต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอาทิตย์นี้โดนอัดหนักมากนะ อาจจะต้องหายไปสักพักหนึ่งเพราะว่ากว่าจะถึง Hell in a Cell เนี่ยศึกใหญ่นะ Bad Blood เนี่ยนะที่จะจัดกัน ช่วงต้นเดือนหน้าเนี่ยครับมันก็อีกนานอ่ะเพราะงั้นพังอาจจะหายไป2สัปดาห์อะไรเงี้ยแล้วค่อยกลับมาปูบทต่ออันนี้ก็ยังคงน่าจะเป็นช่วงเวลาที่มันน่าจะโอเคเพราะนั้นก็รอติดตามกันเพื่อให้เหมาะสมกับเรียกว่าแมตช์สุดท้ายตัดสิน CM Punk Drew McIntyre ภาค 3 ตัดสินว่าใครเหนือกว่ากันอันนี้รอติดตามดูได้เลยนะครับโอเคซึ่งเหมือนที่บอกนะว่ามันก็จะตรงกับที่เราเคยรายงานไปเมื่อหลายเดือนก่อนนะว่ามันจะเข้ากรงง่ายคู่นี้นะครับ ตามนั้น นะแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวอื่นๆกันต่อนะครับผมฝากด้วยนะสำหรับเรื่องมวยปล้ำ Supporter นะกลุ่มเรื่องมวยปล้ำ Supporter เรื่องราวมากมายที่ผมเขียนเอาไว้ในนั้นนะครับ200-300 เรื่องนะเพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านได้ครับ150 บาทต่อเดือนเท่านั้นครับก็จะได้อ่านเรื่องคือจะได้อ่านเรื่องใหม่ตลอดเนาะวันละ2เรื่อง2เรื่อง2เรื่องและเรื่องเก่าๆอีก300เรื่อง นะใครอยากที่จะเข้ามาสนับสนุนคือไม่ได้ว่าสนับสนุนเปล่าๆเนาะไม่ใช่ว่า150แล้วก็ไม่ได้อะไรคือสนับสนุนและยังได้อ่านเรื่องมวยปล้ำมากมายในนั้นคืออย่างล่าสุดก็จะเขียนเรื่องจูเลียเนาะที่เพิ่งปรากฏตัวใน NXT ที่ผ่านมาหรือว่าเรื่องราวของแชมป์โลก World Heavyweight เนี่ยเมื่อวันก่อนเพิ่งจะครบรอบนะ ครบรอบเท่าไหร่วะกี่ปีวะ22 ปีเนาะตั้งแต่แชมป์โลก Big Gold Belt เนี่ยกลับมาคืนชีพบนจอของ WWE นะตอนนั้นที่ Eric Bischoff แต่งตั้ง Triple H เป็นแชมป์อะไรประมาณแต่ว่าก็จะคุยถึง background เบื้องหลังตรงนั้นด้วย หรือว่าเรื่องราวของกุนเตอร์ เหนือเรียกว่ายิ่งกว่าความฝัน กับการที่สามารถพาแชมป์โลกพา WWE นะไปที่เยอรมัน แผ่นดินที่เขาใช้ชีวิตและเติบโตในฐานะนักมวยปล้ำ ไหนจะมีเรื่องราวของ Prince Puma เรื่องราวของอะไรล่ะสเวิร์ฟตอนสมัยที่เต้นกับวิลออสเปรย์ตอนนั้นจริงๆแล้วชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็มีมากมายหรือว่าทิฟฟานี่ก็เคยเขียนเช่นกัน เยอะแยะในนั้นครับใครสนใจอยากที่จะสนับสนุนก็ติดต่อเข้ามาได้ใน inbox ของเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับ นะแต่ทีนี้เรื่องราวของศึก Raw ยังไม่จบครับมีเรื่องราวต่ออยู่พอสมควรนะแต่ผมจะย่อๆแล้วกันนะเพราะว่า ก็จะมีคืออันนี้อาจจะยังแบบครบๆหน่อย นะแต่เรื่องอื่นๆอาจจะย่อๆหน่อยนะก็มีแน่นอนครับก็คือเรื่องราวแมตช์ชิงแชมป์โลก World Heavyweight หลังจากที่กุนเตอร์สามารถที่จะล้มแรนดี้ออร์ตันมาได้ใน Bash in Berlin เราก็คิดกันว่าผู้ท้าชิงเนี่ยของแชมป์โลกคนต่อไปจะเป็นใคร ถูกไหมฮะ และก็ออกมาปรากฏตัวมาเป็นเซมิเซนนั่นเอง นะเซมิเซนพยายามที่จะขอท้าชิงแชมป์โลกจากกุนเตอร์ เซมิเซนเนี่ยบอกว่า เขาเคยชนะและเป็นแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลมาแล้ว และนักมวยปล้ำระดับตำนานหลายคนใช้เข็มขัดเส้นอินเตอร์คอนติเนนทัลเพื่อก้าวไปสู่การเป็นแชมป์โลก และนั่นคือสิ่งที่กุนเตอร์ก็ทำเช่นกัน นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่เซมิเซนก็อยากจะทำได้เหมือนกัน แชมป์โลกคือสิ่งที่เซมิเซนไล่ล่ามาตลอดทั้งชีวิต และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะเป็นแชมป์โลก World Heavyweight ขณะที่ฝั่งกุนเตอร์ครับก็ตอบกลับว่าบอกว่า โอ้ฉันมองไปฉันเห็น passion ฉันเห็นไฟในตาแก ต้องการชิงแชมป์โลกเส้นนี้ใช่ไหม ถ้าต้องการแชมป์โลกเส้นนี้มากแล้วก็ คำตอบของฉัน ก็คือไม่ ตอบอย่างเย็นชาแล้วก็เดินจากเวทีไปแต่ว่าเซมิเซนก็พูดไล่หลังเซมิเซนบอกว่ากุนเตอร์ ฉันดูแกมาทั้งชีวิตและแกไม่เคยถอยจากการสู้เลย แล้วทำไมคราวนี้แกถอยล่ะ อยากรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้ฉันรู้สึกกับแกยังไง แกรู้ดี นะเพราะว่าตั้งแต่แกมาอยู่ใน WWE เนี่ยฉันคือคนเดียว ที่ชนะแกบนเวทีได้ยังไงล่ะ เป็นไงเรื่องนี้เนี่ยพอจะทำให้แกรู้สึกสนใจฉันได้หรือยัง แกจะหนียังไงเมื่อไหร่ก็ได้แกจะหนีถึงตอนไหนก็ได้ แต่ว่าฉันจะไล่ล่าและจะเอาแชมป์โลก World Heavyweight มาจากแก ตามนี้แต่แน่นอนครับปัญหาเรื่อง booking ของเซมิเซนกับการมาชิงแชมป์โลกมันก็มีนิดหน่อยนะจริงมาชิงได้ไหมชิงได้แต่ว่าผมว่า หลายๆอย่างด้วยความที่มันไม่ได้บิวแบบ long term อะไรเงี้ยมันก็ทำให้การเล่าเรื่องมีปัญหาแต่เดี๋ยวผมจะไปเขียนไว้ใน supporter เนาะใครอยากอ่านก็ไปตามกันได้นะครับ นะต่อมาครับเรามาข้ามมาสู่ในฝั่งของแมตช์ เรียกว่า อะไรล่ะรอบ qualify ทัวร์นาเมนต์สั้นๆเนาะทัวร์นาเมนต์สั้นๆรอบ qualify 4เส้า นะครับในการหา ผู้ท้าชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลนะครับ แมตช์แรก 4เส้านี่คือจัด3เส้า4แมตช์เพื่อหา4คนในปล้ำ4เส้าในอาทิตย์หน้าโอเค <laughs> อาจจะฟังดูงงนะแต่นั่นแหละผมว่าพูดไปก็คงไม่งงแล้วมั้งเพราะอย่างแมตช์สัปดาห์ที่แล้วได้ไปแล้ว2คนถูกไหมก็คือเจอูโซและก็พีทดัน นะครับสัปดาห์นี้มาหาอีก2คน แมตช์แรกครับคือการเจอกันของอิลยา ดากูนอฟโดมินิกมิสเตริโอแล้วก็ดากอนลีคือโดมินิกเนี่ยหนีกลับหลังฉากไปขณะที่ฝั่งของดากูนอฟก็สู้กับดากอนลีแบบ พักหนึ่งนะ กว่าจะจบนะสุดท้ายเป็นดากูนอฟจัดการใส่ตอร์ปิโดมอสโกพุ่งหม่งใส่แล้วก็จับกดชนะ ทำให้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็จะวุ่นวายวุ่นวายหน่อยนะฮะขณะที่อีกแมตช์หนึ่งเนี่ยก็เป็นแมตช์สามเส้าแต่ว่าต้องแจ้งก่อนว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วก่อนแมตช์เนาะเพราะว่าบรอนสันรีดที่แต่เดิมเนี่ยถูกวางให้ปล้ำในแมตช์นี้เกิดติดโควิดขึ้นมาทำให้เขาเนี่ยก็เลยต้องถอนตัวไป และคนที่มาแทนคือบรอนสโตรแมน นะครับที่ยังคงบาดเจ็บซี่โครงอยู่ นะแต่พอดีว่า บนเวทีเนี่ยมันจะมี3คนเนาะบรอนสโตรแมนลูดวิกไกเซอร์แล้วก็เชมัสเนาะเชมัสไกเซอร์เนี่ยมันตีกันส่วนบรอนสโตรแมนเนี่ยจะเจ็บซี่โครงมากหลังจากโดนบรอนสันรีดอัดสัปดาห์ที่แล้ว นะครับแต่พอดีว่าเชมัสเนี่ยมันตีไกเซอร์ไม่พอมันยังตีพีทดันด้วยไอพีทดันมาลอบอัดเชมัสเอาไม้ตีโอ้โหถ้าใครได้เห็นภาพหลังเชมัสเนี่ยเป็นรอยแดงเนี่ยดูน่ากลัวมากนะ แล้วก็เหลือฮะแล้วลุดวิกไกเซอร์ก็เลยต้องรับจบโดนลอบอัดแล้วก็บรอนสโตรแมนจัดการใส่ power slam ทำให้ สี่เส้าสัปดาห์หน้าก็จะเป็นการเจอกันของเจอูโซ พีทดันนะครับ อิลยาดากูนอฟและบรอนสโตรแมนสี่เส้าหาผู้ที่ชิงแชมป์อินเตอร์ของบรอนเบรเกอร์ในอนาคตนะครับแต่ว่าไปบรอนเบรเกอร์ก็รู้สึกมันหายอยู่เหมือนกันนะ <laughs> พอเรื่องแชมป์อินเตอร์มาโยนให้กับเนื้อเรื่องทัวร์นาเมนต์สั้นเนี่ยนะครับก็เลยอาจจะหายไปหน่อยนะ โอเคต่อมาเป็นเรื่องราวเนื้อเรื่องฝั่ง Judgment Day กันบ้างนะครับคู่เอกของศึกรอสัปดาห์นี้ นะเป็นการเจอกันแบบแท็กทีมก็คือ Damian Priest แล้วก็ Jey Uso นะเจอกับทีมแชมป์แท็กทีมก็คือ Finn Balor แล้วก็ JD McDonagh แน่นอนครับอาจจะดูแปลกหน่อยเพราะว่า Jey Uso มาช่วยนะ อาจจะแปลกนิดนึงแล้วกันคือสำหรับผมคือถ้าหลายๆคนที่ตามมาก็คงจะไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรมากขนาดนั้นเพราะว่าเจอูโซมันก็ยีดยีดแล้วก็โอ้ยแบบสนใจรีอามาตลอดอยู่แล้วหรือว่าเจอูโซที่อาจจะเคยมีความแค้นกับเดเมียนพรีสแต่ถ้าเราตามกันมาตลอดนะ segment หลังฉากคุณก็จะเห็นว่าเจอูโซกับพรีสเนี่ยถูกจับมาให้มันแบบ โอเคกันมาพักหนึ่งแล้วนะ น่าจะตั้งแต่ตอนพรีสมันยังถือแชมป์โลกอยู่นะครับตอนนั้นนะเพราะนั้นก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร นะซึ่งโอเคแหละแมตช์เนี้ย ตอนท้ายก็จะมีรีอาริบลี่ใช่ไหมไปวิ่งไล่จะบอกวิ่งไล่ก็ไม่เชิงไล่ล่าลิฟมอร์แกนรีอาเนี่ยต้นรายการถูกอัดขาจนบาดเจ็บอัดเข่า ทำให้ต้องมีไม้ค้ำ แต่รีอาก็เอาไม้ไล่ตีลิฟลิฟก็วิ่งหนีไปนะขณะที่บนเวทีก็เสร็จครับเพราะว่าฝั่งทีมฝั่งนี้เนี่ยแกร่งกว่าเยอะ <laughs> เหมือนเดิม JD รับจบนะเจอ Razor's Edge Slam แล้วก็ Big Splash ของเจอูโซไป ทำให้กลายเป็นว่าทีมของ Damian Priest และเจอูโซสามารถจับกดทีมแชมป์ทีมครับอย่างฟินบาเลอร์และ JD McDonagh ได้สำเร็จขณะที่ตอนจบรายการก็จะเป็นภาพของ3คนนี้มายีดกันชวนกันมายีดใช่ไหม ยีด ระหว่างเจอูโซ เดมอนพรีสแล้วก็รีอาริปลีตามนี้ นะก็เดี๋ยวติดตามมาต่อว่าเรื่องราวของกลุ่มนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะแต่ตอนนี้ก็ถือว่ามีอะไรล่ะเจอูโซเนาะ มาร่วมด้วยและ ไม่รู้ว่าจะถูกจับดำเนินไปทางไหนยังไงบ้างอันนี้รอติดตามนะครับโอเคแล้วก็ฝากกันอีกครั้งนึงครับสำหรับกลุ่ม supporter นะใครยังไม่ได้เข้าใครยังไม่ได้จอยหรือใครอยากที่จะสนับสนุนนะครับอยากให้เรายังคงเล่าเรื่องมวยปล้ำต่อไปก็สามารถสนับสนุนได้ครับ150 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับได้อ่านเรื่องมวยปล้ำ2เรื่องต่อวันนะเฉลี่ยก็ประมาณเรื่องละ2บาทเท่านั้นเองเนาะแล้วก็จะมีเรื่องเก่าๆเนาะ300เรื่องและย้อนอ่านได้เต็มที่ผมเขียนเอาไว้แบบเยอะมากนะใครสนใจก็ไปตามอ่านได้นะครับนะโอเคและคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของเซมิเซนจะมาชิงแชมป์โลกเรื่องราวแมตช์ตัดสินเนาะของ CM Punk และ Drew McIntyre ที่น่าจะเข้าในกรงเหล็ก Hell in a Cell เนี่ยจะเดือดไหมหรือชอบไหมหรือคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory และถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับสามารถที่จะสนับสนุนได้ครับผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับคลิปนี้ผมโดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ